สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอิงฟ้าประยูรสุข ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ย้ายมาดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ โรงเรียนบางมดวิทยาศรีสุขวัฒน์จนอุปถัมภ์ค่ะสำหรับประสบการณ์การสอนภาษาไทยนะคะ ก็เคยสอนภาษาไทยอยู่ที่โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย เป็นระยะเวลา 14 ปีค่ะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และก็ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ซึ่งในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นั้นก็จะเป็นสอนวิชาพื้นฐาน ส่วนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นั้นก็จะเป็นวิชาเพิ่มเติมนะคะ เช่น การพูด การเขียนภาษาสร้างสรรค์นะคะ ค่ะสำหรับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจทางด้านภาษาไทยนะคะ ก็จะปีพุทธศักราช 2543 ค่ะ ก็จะได้โล่ครูภาษาไทยดีเด่นจากกรมสามัญศึกษาสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2548 นะคะ ก็จะได้ เกียรติบัตรนะคะ ซึ่งเป็นเกียรติคุณบัตร ครูผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านจรรโลงค่าภาษาไทย ปีพุทธศักราช 2550 นะคะ ได้โล่เกียรติคุณ ครูภาษาไทยดีเด่นจากครุสภากระทรวงศึกษาธิการค่ะ และในปีพุทธศักราช 2549 ก็จะได้ โล่ และเข็ม จากมูลนิธิเพชรภาษา รวมทั้งเกียรติคุณบัตรนะคะ ครูภาษาไทยประกายเพชร ประจำปีพุทธศักราช 2549 จากมูลนิธิเพชรภาษาค่ะค่ะสำหรับการจัดการเรียนการสอนนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของความเป็นครู ชีวิตความเป็นครูก็คือการจัดเตรียมนะคะล่วงหน้าก็คือในเรื่องของแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งในการแผนการจัดการเรียนรู้นั้นก็จะแสดงให้เห็นถึงว่าครูนั้นได้มีการจัดเตรียมการสอน จะทำให้ได้เข้าใจวัตถุประสงค์ของการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่จะให้กับนักเรียนในแต่ละคาบเรียน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเตรียมความพร้อมของครู และสิ่งที่สำคัญก็คือการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ให้กับนักเรียนในแต่ละ ชั่วโมงที่สอน ถ้าเกิดเรามีการเตรียมตัวล่วงหน้า ก็จะทำให้เราได้ เตรียมความพร้อมก่อน แล้วก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เราจะสอนนั้นหรือหัวข้อต่างๆ เนื้อหาต่างๆ ที่เราจะสอนนั้นนะ สามารถที่จะ เตรียมให้กับนักเรียนได้ ได้เรียนรู้ได้ดีกว่าที่เราไม่ได้จัดเตรียม ในเรื่องของการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยค่ะ สำหรับการสอนในเรื่องของการแต่งคำประพันธ์นะคะ ก็จะมีเทคนิคการสอนก็คือในช่วงแรกเราก็จะสอนให้นักเรียนรู้จักการแผนผังของคำประพันธ์ อย่างเช่นกลอนสุภาพ บทหนึ่งมี4วรรคสดับรับรองส่งนะคะแล้วก็ บทที่2ก็จะมีสอนในเรื่อง ของการใช้คำนะคะก็คำสัมผัสคำสุดท้ายของวรรคแรกสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2คำสุดท้ายของวรรคที่2สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3แล้วก็คำที่3ของวรรคต่อไปนะคะและหลังจากนี้แล้วก็จะให้นักเรียนมีตัวอย่างนะคะตัวอย่างคำประพันธ์ให้เขาดูนะคะแล้วก็ฝึกให้นักเรียนแบ่งกลุ่มแล้วก็หัดฝึกแต่งคำประพันธ์เป็นกลุ่มก่อนหลังจากนั้นแล้วถึงจะ มาแต่งคำประพันธ์เป็นแต่ละบุคคลนะคะโดยที่ในตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะอย่างเช่นกลอนพระคุณแม่เราก็จะให้หัวข้อนักเรียนแล้วนักเรียนเขาก็จะมี ความคิดเห็นอะไรหรือการถ่ายทอดที่ความรักความผูกพันที่ แม่มีต่อลูกนะคะโดยใช้คำสัมผัสที่ถูกต้องตามแผนผังที่กำหนดนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยก็ให้นักเรียนทำ เป็นคำประพันธ์อันนี้แต่งด้วยแต่ละคนก่อนแล้วก็มาส่งครูมาปรึกษาครูก่อนว่าสิ่งที่เขาแต่งเนี่ยถูกต้องไหมสัมผัสถูกต้องหรือไม่ถ้าไม่ถูกต้องครูก็จะเป็นที่ปรึกษาแล้วก็แก้ไขไปให้แล้วก็แนะนำหลังจากนั้นก็ให้ไปทำใบงานมานะคะโดยที่นี่คือตัวอย่างใบงานที่ เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนรวมทั้งอันนี้เป็นบูรณาการวิชาศิลปะด้วยนะคะแล้วก็ฝึกทักษะ ทางด้านภาษาไทยด้วยนะคะ นี่คือตัวอย่างคำประพันธ์ของกลอนสุภาพ นะคะหรือตัวอย่างอันนี้นอกจากที่เขาแต่งกลอนสุภาพแล้วก็อันนี้เป็นความคิดสร้างสรรค์อย่างเช่นให้หัวข้อหนังสือเขาก็สามารถที่จะ แต่งคำประพันธ์ออกมาอย่างเช่นหนังสือดีมีคุณค่าน่ารักษาช่วยเพิ่มเติมปัญญาอันโฉดเขลาแก้ปัญหาอันหนักหน่วงให้บรรเทาอยากขัดเกลาสมองลองอ่านดูนี่คือผลงานของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1แล้วก็เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของเขาบอกว่า นอกจากทำเป็นใบกระดาษ A4 แล้วนักเรียนยังสามารถที่จะ ประดิษฐ์ตามความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองอันนี้ก็เป็นคำประพันธ์กลอนสุภาพนะคะ นอกจากนั้นแล้วนักเรียนยังมีอย่างเช่นให้นักเรียน นึกสนุกขึ้นมาก็อาจจะทำเป็นปริศนาคำกลอนก็ได้ก็ให้เขาแต่งเป็นกลอนออกมาแล้วก็ เว้นช่องว่างเอาไว้ให้เพื่อนหรือให้คนอื่นทายนะคะแล้วก็อาจจะไอช่องว่างนั้นก็อาจจะวาดเป็นภาพออกมาสื่อความหมายโดยใช้ภาพอันนี้เป็นปริศนาคำกลอนที่นักเรียนแต่งเรียนเรื่องของการแต่งคำประพันธ์ก็สามารถที่จะมาทำได้อย่างหลากหลายนอกจากนั้นแล้วนะคะมีปริศนาพาสนุกอันนี้ให้นักเรียนเขานึกคำขึ้นมาหนึ่งคำที่เขาอยากจะสื่อความหมายให้เพื่อนแล้วก็แต่งเป็นคำประพันธ์ออกมาแล้วก็ออกมาหน้าชั้นเรียนนะคะสุ่มตามความสนใจของเขาหรือว่าบางครั้งก็จะสุ่มนักเรียนออกมาทายเพื่อนเพื่อนก็มีความสุขกับการที่ได้ทายในสิ่งที่เขาแต่งคำประพันธ์มามันน่าสนใจท้าทายความสนใจนักเรียนนะคะอันนี้เป็น ตัวอย่างของอักษรกลอนมืดนะคะเรียนกลอนสุภาพเนี่ยอย่างเดียวนะคะแต่ก็ได้ผลงานที่หลากหลายเกิดจากความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ความคิดของนักเรียนอักษรกลอนมืดอันนี้ก็ให้เขา เว้นคำหรือว่าเป็นตัวย่อของคำแล้วก็ให้เพื่อนออกมาทายนะคะแล้วก็แต่งออกมาแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเฉลยอย่างเช่นมองสอชอไหลรอสอสอดอชอนะคะเขาก็ย่อออกมาแล้วก็เฉลยว่ามองสายชนไหลรินแสนสดชื่นนะคะเพื่อนก็ลุ้นกันมากเลยนะคะนอกจากนั้นแล้วอย่างเช่น ให้หัวข้อหนังสืออันนี้เป็นกลอนดอกสร้อยนะคะซึ่งมีลักษณะคล้ายกับ กลอนสุภาพแต่วรรคแรกนั้น จะเป็นคำที่สองวรรคแรกคำที่สองจะเป็นคำว่าเอ๋ยนะคะหนังเอ๋ยหนังสือนักเรียนเขาก็ให้หัวข้อว่าหนังเอ๋ยหนังสือเขาก็สามารถที่จะแต่งเป็นคำประพันธ์ออกมานะคะเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่สำคัญก็คืออยากให้นักเรียนนั้นเราก็สามารถที่จะวัดและประเมินผลนักเรียนว่านักเรียนมีทักษะทางด้านการใช้คำทักษะทางด้านภาษาไทยมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราให้เขา ได้มีกิจกรรมที่หลากหลายนักเรียนเองก็มีความสุขแล้วก็เห็นคุณค่าของภาษาไทยค่ะ และสิ่งที่สำคัญก็คือลำดับขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้นักเรียนได้มีส่วนร่วม เน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองนะคะจากการที่สอนเนี่ยค่ะก็จะเน้นให้นักเรียนเนี่ยได้มีส่วนร่วมใน การจัดการเรียนการสอนอย่างเต็มที่นะคะและวิธีการสอนนั้นจะเน้นกระบวนการที่หลากหลายอย่างเช่นการบทบาทการให้นักเรียนได้มาแสดงละครการให้นักเรียนได้แสดงบทบาทสมมุติการฝึกให้นักเรียนมาพูดหน้าชั้นเรียน ซึ่งจะทำให้นักเรียนเนี่ยได้แสดงถึงศักยภาพของเขาได้เต็มที่ การให้นักเรียนออกมาเล่านิทาน แสดงละคร ประกอบท่าทาง นะคะ จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้ ส่งเสริมศักยภาพเขามากมากกว่าที่จะ เราเข้าไปถึงแล้วก็สอนอย่างเดียว ยิ่งโดยเฉพาะนักเรียนในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ชอบที่จะแสดงออก บางคนเนี่ยมีความสามารถทางทักษะทางร้องเพลง ก็จะแสดงความสามารถทางร้องเพลง ได้ให้นักเรียนได้ แสดงศักยภาพของตนของตัวเองอย่างหลากหลาย แล้วก็แสดงถึงศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเอง นักเรียนบางคนร้องเพลงไม่เก่ง แต่เขาสามารถที่จะมีทักษะการเขียนบทความหรือว่าเขียนบทละครได้ ก็จะ เน้นให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่สำหรับการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่ทำให้ได้รับรางวัลหนึ่งก็คือการสอนโดย ฝึกให้นักเรียนเน้นทักษะกระบวนการคิด นะคะ โดยใช้แผนภาพความคิด แล้วก็การใช้โครงงานบูรณาการในการ เรียนการสอนไม่ใช่ว่าเพียงแต่ภาษาไทย เราสามารถที่จะบูรณาการทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้นักเรียน มีส่วนร่วม ในการเรียนการสอนด้วยนะคะ และนอกจากนั้นแล้วก็ยังในเรื่องของ การให้นักเรียนได้ฝึกทักษะทางท่าทางด้านของการพูด ทักษะการอ่านก็คือ โดยใช้โครงการหมอภาษาพัฒนาเยาวชน ซึ่งศึกษานิเทศท่านอาจารย์สิริวัลฉายากระเสติน จะเป็นศึกษานิเทศจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต1เป็นศึกษานิเทศผู้เชี่ยวชาญทางด้านโครงการหมอภาษาพัฒนาเยาวชน แล้วก็ได้ไปเป็นวิทยากร มีส่วนร่วมกับท่านศึกษานิเทศนะคะ แล้วก็จะฝึกให้นักเรียนนั้นได้มีทักษะทางด้านภาษาไทย ทักษะทางการพูด ทักษะทางการเขียนมากมากยิ่งกว่าเดิม นะคะ และ สำหรับทางด้านการวัดและประเมินผล การวัดและประเมินผลนั้นจะวัดตามศักยภาพของนักเรียน แล้วก็วัดผลที่หลากหลาย เราต้องคำนึงถึงความแตกต่างของนักเรียนแต่ละคน ถ้า เราวัดผลโดยการที่ไม่หลากหลาย แล้วเราก็ ยึดครูเป็นหลัก มันก็จะทำให้ ผลการเรียนของนักเรียนเนี่ยไม่ออกมาอย่างชัดเจน แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจนักเรียน แล้วก็วัดผลถ้านักเรียนมีศักยภาพทางด้านทักษะการคิด ทักษะการอ่าน เราก็จะวัดผลให้ ให้ตรงกับศักยภาพของนักเรียนก็จะทำให้นักเรียนนั้นได้มี ทักษะสำหรับการวัดและประเมินผลนะคะใน การสรุปบทเรียนของนักเรียนนะคะว่าเราอยากจะทราบว่านักเรียนเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าใจบทเรียนได้มากน้อยแค่ไหนส่วนใหญ่จะให้เขาสรุปจากความคิดเห็นความคิดของที่ความรู้ที่เขาได้เรียนไปนะคะให้สรุปออกมาเป็นแผนภาพความคิด เนี่ยค่ะการที่จะทำให้อย่างเช่นสอนเรื่องชนิดของคำในภาษาไทยนะคะคำในภาษาไทยนั้นมีอยู่7ชนิดด้วยกัน คำนามสรรพนามกริยาวิเศษบุพบทสันธานและอุทานและแต่ละชนิดเนี่ยก็จะแยกออกมาเป็นแต่ละอย่างอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็เมื่อนักเรียนเขาเรียนถ้านักเรียนเข้าใจก็สามารถที่จะแยกคำแต่ละชนิดออกมาแล้วก็ในแต่ละชนิดเนี่ยก็สามารถที่จะแบ่งย่อยออกมาอีกและแต่ละคำนั้นทำหน้าที่อะไรสามารถที่จะไปทำอะไรในประโยคได้นักเรียนเมื่อนักเรียนเขาเรียนสามารถที่จะสรุป ออกมาได้ก็แสดงให้เห็นถึงว่านักเรียนได้เข้าใจในบทเรียน ที่สอนนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็น mapping หรือแผนภาพความคิดโดยสรุปความคิดรวบยอดจากการที่เขาได้เรียนนะคะอันนี้เรื่องชนิดของคำในภาษาไทยส่วนอันนี้ภาพอันนี้เป็นเรื่องของเสียงในภาษานะคะเขาเรียนเรื่องเสียงในภาษาก็จะสามารถที่จะสรุปได้เช่นเสียงในภาษาไทยแบ่งออกเป็น3ชนิดก็คือเสียงสระเสียงพยัญชนะแล้วก็เสียงวรรณยุกต์ซึ่งในสระพยัญชนะวรรณยุกต์ก็แบ่งออกเป็นทั้งรูปและเสียงเมื่อนักเรียนเรียนแล้วทั้งเรื่องของเสียงในภาษาเนี่ยสามารถที่จะสรุปออกมาเป็นแผนภาพความคิดได้หรือเป็นแมปปิ้งได้เนี่ยแสดงให้เห็นว่านักเรียนก็มีศักยภาพแล้วก็มีความรู้ในเรื่องที่สอนแล้วก็สามารถที่จะยกตัวอย่างคำในแต่ละเสียงได้แสดงให้เห็นว่าเขาเข้าใจ ในเรื่องที่เราสอนนะคะ และสิ่งที่สำคัญก็คือ วัดผลตามจุดประสงค์การเรียนรู้เมื่อจุดประสงค์การเรียนรู้ตั้งไว้อย่างไรเราก็วัดผลตาม จุดประสงค์การเรียนรู้นั้น สำหรับภาษาไทยนะคะเป็นภาษาประจำชาตินะคะควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเทคโนโลยีที่ไร้พรมแดนในปัจจุบันเนี่ยก็อยากให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้มามีส่วนร่วมแล้วก็ได้เห็นคุณค่าแล้วก็เห็นความสำคัญของภาษาไทยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันเนี้ย มาตรฐานสากล การเปิดประตูสู่อาเซียนนะคะจะทำให้ภาษาของเราก็จะ มีวิบัติไปบ้างนะคะแต่ถ้า เยาวชนไทยรุ่นใหม่เนี่ยได้มามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ภาษาไทยซึ่ง เป็นภาษาประจำชาติของเราเราก็น่าจะเป็นการดีที่จะทำให้เยาวชนไทยแล้วก็ภาษาไทยนั้นอยู่คงคู่ควรกับแผ่นดินไทย นะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะก็อยากให้ เยาวชนรุ่นใหม่ได้มามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ภาษาไทยนะคะแล้วก็มีบทกลอนหนึ่งที่ท่านอาจารย์รัตนาสถิตานนท์ที่เป็นยอดครูภาษาไทยได้ ฝากนะคะคำประพันธ์นี้ไว้เพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังนั้นได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยไพเราะสนอล้ำทุกถ้อยคำแฝงฝากความหลากหลาย ทั้งกาบกลอนโครงฉันพรรณรายสื่อความหมายชี้ชัดวัฒนธรรม ควรพวกเราชาวไทยใฝ่ศึกษา รู้คุณค่าอ่านเขียนเร่งเรียนร่ำสุภาษิตสำนวนไทยใฝ่ใจจำอักขระควบกล้ำล้วนสำคัญ ภาษาไทยไพเราะสนอนัก เอกลักษณ์ชาติไทยได้สร้างสรรค์ ภาษาแม่สืบมาแต่คราบัน ควรช่วยกันรักษาอย่าทำลาย อย่าลืมนะคะเยาวชนรุ่นใหม่ อยากให้ร่วมกันอนุรักษ์ภาษาไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ